ก็เห็นชัดว่าข้อปฏิบัติที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าก็คือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา นะบารมีเหล่านี้แลเป็นเครื่องทำให้พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็หันมารับสั่งพระภิกษุทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลายว่าท่านทั้งหลายจงเห็นความเกียจคร้านโดยความเป็นภัยและเห็นการปรารภความเพียรโดยเป็นทางเกษมแล้วจงปรารภความเพียรเถิดนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เนี่ยนะเป็นคำแนะนำตักเตือนโดยบอกว่าการเกียจคร้านนี่เป็นภัยมากนะ อยู่เฉยๆโดยที่ไม่สร้างบุญกุศลไม่บำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุใดๆเลยนะทำตัวเป็นเฉยเฉยที่ไม่เป็นบุญอะไรสักอย่างเนี่ยมันเลวร้ายที่สุดแล้วนะให้มันเป็นของที่น่ากลัวที่สุดนะให้มองว่าการไม่เจริญกุศลเนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด แล้วก็เห็นว่าการเจริญกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วปฏิบัติเพื่อเพิ่มพูนบุญกุศลเถิดอันนี้แหละเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสั่งทั้งสอนทั้งโอวาทานุสาสนีตามเนะตามนำพร่ำสอนอยู่นั่นแหละ ท่านทั้งหลายจงเห็นการทะเลาะวิวาทโดยความเป็นภัยเห็นความไม่วิวาทเป็นทางแห่งความเกษมจงพูดแต่วาจาอ่อนหวานอันสมัครสมานกันเถิดนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การทะเลาะวิวาทเนี่ยนำมาซึ่งความเลวร้ายอะไรบ้างนะนะอะไรจะเลวร้ายทั้งกับการทะเลาะวิวาทเนี่ยมันเป็นเบื้องต้นแห่งบาปธรรมสารพัดชนิดปัญหาความเลวร้ายในโลกเกิดจากการทะเลาะวิวาทเนี่ยนะเกิดจากการวิวาทแข่งแย่งกันทะเลาะกันไม่พอใจซึ่งกันมันถ้าไม่มีการวิวาทกันเนี่ยนะโลกนี้มันจะไม่เป็นอย่างนี้หรอกแต่เนื่องจากวิวาทกันเนื่องจากทะเลาะกันเนื่องจากไม่พอใจซึ่งกันและกันนี่แหละมันจึงความเสียหายทั้งมวลที่มีอยู่ในโลกเพราะแม้กระทั่งการเกิดในอบายเป็นต้นก็เกิดจากการทะเลาะวิวาทกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นให้เห็นแต่ว่าความไม่วิวาทคือมีเมตตาต่อกันนั่นแหละเป็นทางความเกษมเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงการพูดต่อกันก็ให้พูดแต่ถ้อยคำที่อ่อนหวานพูดแต่ปิยวาจาวาจาอันเป็นที่รักแห่งใจสมัครสมานสามัคคีปรองดองกันเถอะนี้เป็นโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเพราะว่าการสมัครสมานสามัคคีปรองดองกันเป็นเหตุแห่งความสุข ท่านทั้งหลายจงเห็นความประมาทโดยความเป็นภัยและเห็นความไม่ประมาทโดย เป็นทางแห่งความเกษมแล้วเจริญอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดประการเถิดนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะเห็นความประมาทก็คือปล่อยใจไปในบาปในอกุศลเห็นว่าการอยู่คลุกคลีหมกมุ่นด้วยบาปอกุศลเนี่ยเป็นทางแห่งความเลวร้ายเป็นทางแห่งความชั่วร้ายเป็นทางแห่งที่มีทุกข์มีโทษแล้วก็เห็นความไม่ประมาทเพื่อยังกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นเพิ่มพูนบุญกุศลนะทำศีลสมาธิวิปัสสนามรรคผลนิพพานที่ยังไม่ให้เกิดก็ทำให้เกิดขึ้นนะนะ ไม่ประมาทเจริญอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเจริญสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอนะอริยมรรคอันเป็นองค์แปดนี่แหละเป็นทางแห่งความเกษมคือพระนิพพานเป็นทางที่ปลอดภัยเป็นทางที่พ้นจากบ่วงมารเป็นทางที่พ้นจากกิเลสมารเป็นต้น นี่แหละเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย